ขอต้อนรับทุกคนครับ เข้าสู่ศึกเชียร์บอลเชียร์บาวบิ๊กแมตช์คาราบาวคัพไฟนอล 2025
ไหนแล้วแดนเบิร์นมงคราวนี้มงแล้วประตูแล้วเรียบร้อยครับนิวคาสเซิลขึ้นนำ1-0จากแดนเบิร์น เปิดจังหวะนี้เข้ามาแล้วถึงบอลครับตบมาตรงกลางแล้วยิงแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ
อุ้ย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  เอเลียสแทงหลุดเดียวยิงแล้ว
เรียบร้อย แล้ว ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับสำหรับนัดชิงคาราบาวครับ
เรียบร้อยครับ
2025 เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์2-1
อ่ะตอนนี้อยู่กับพี่ปอนพีฮอตครับแฟนลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนก็ต้องบอกว่าวันนี้พบเจอกับความผิดหวังไม่เป็นไรนะพี่
ครับสวัสดีครับผม ครับ
แต่อยากให้พี่พูดถึงบรรยากาศการมาดูบอลกับคาราบาวนัดชิงเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ โอ้โหก็รู้สึกว่าก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้มาดูที่โรงเบียร์รามาตะวันแดงของที่คาราบาวครับจัดนะครับก็
ครับ ครับพี่ ครับ
รู้สึกว่าคนอุ่นหนาฝาคั่งมากแล้วให้เป็นการตอบรับได้อย่างดีนะเพราะทั้งแฟนนิวคาสเซิลแฟนลิเวอร์พูลนะครับ
ครับพี่ ครับ
สนุกมากครับผม
แล้วบรรยากาศโดยรวมแม้ว่าผลการแข่งขัน มันอาจจะไม่เป็นใจเราแต่เป็นยังไงบ้างกับแฟนบอลทั้งสองทีม
ครับ ก็อย่างว่าฟุตบอลก็เป็นเกมกีฬาเนาะชนะแพ้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ยังไงก็เชื่อว่าก็คนที่เชียร์ก็ยังรักทีมตัวเองต่อไปแล้วกัน
ครับพี่ ใช่ เชิญพี่ปอนเชิญชวนคนที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อยพี่
ครับผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับแฟนบอลชาวไทยไม่ว่าแฟนทั้งในทั้งเทศนะครับผมก็มา ให้กำลังใจทีมที่ตัวเองรักกันเยอะๆนะครับผม
ครับผม
ที่คาราบาวจากที่ไหนก็ไปติดตามกันได้นะครับผมเชื่อว่ามีความมันความบันเทิงความสะใจแน่นอนครับ
ครับ อย่าลืมไปติดตามพี่ปอนด้วยนะครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับชัดเจนนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าทีมไหนชื่ออะไรครับพี่
ครับ ขอบคุณครับพี่
ชื่อชูครับ
ชูเชียร์นิวคาสเซิลมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ตั้งแต่ม.2 นะครับนี่ก็ม.2 14 ตอนนี้ 31 ก็
โอ้โห
17 ปีแล้วครับ
รูปเกมผลการแข่งขันเรารู้อยู่แล้วมันดีอยู่แล้วแต่อยากถามนิดนึงว่าการมาดูนัดชิงชนะเลิศของคาราบาวครับกับคาราบาวแล้วก็ NR บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้พี่ก็นอกจากถ้วยแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นนิวคาสเซิลจับถ้วยอื่นเลยพี่อันนี้ก็เป็นถ้วย
โอเค
major แรกที่ได้ก็ดีใจครับดีใจ
ครับ แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างพี่การดูบอลในวันนี้
สนุกสนานครับถึงแม้ว่าแฟนลิเวอร์พูลจะเต็มร้านก็ตาม
ใช่ใช่
เราเป็นส่วนน้อยแต่เราก็เชียร์ด้วยใจรักครับ
โอเคอ้าวฝากเชิญชวนคนที่ไม่เคยมาดูบอลกับ NR แล้วก็คาราบาวหน่อยพี่
ครับผมก็ติดตามช่อง NR นะครับแล้วก็ติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขน
โอ้ยขอบคุณครับผมครับ
ครับผมแล้วก็มาดูบอลด้วยกันได้ครับสนุกมากจริงๆครับ
นี่ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคก็เรื่องผลบอลเราไม่ต้องพูดถึงนะไม่
ครับ
โหเศร้ามาก
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีหน้ายังมีปีหน้ายังมีแต่ถามหน่อยถามถึงบรรยากาศการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR ในนัดชิงชนะเลิศที่นิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศภาพรวมสนุกมากคือบรรยากาศแบบดีมากคนแบบเยอะมากๆใช่จริงๆนี่เป็นครั้งแรกของผมเลย
ครับ เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับตอนแรกผมเคยจะมาแดงเดือดแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมจองไม่ทันผมหลับ
ครับ
ใช่แล้ววันนั้นผมไปเชียงใหม่แล้วผมหลับไม่ตื่นมาจองไม่ทันแล้วก็วันนี้มาจองทันแต่ตอนแรกจองมา2คน
โอเค ครับ
แต่เพื่อนเท
เอาเพื่อนเท
ใช่เลยมาคนเดียว
ฉายเดี่ยววันนี้
ฉายเดียวครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านหน่อยที่เขายังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR
เชิญชวนนะครับว่าแบบมาได้เลยใครอยากดูบอลใครอยากมีเพื่อนดูบอลมาคนเดียวแบบอยากได้บรรยากาศ
นี่
ใช่มาที่นี่ได้เลยครับมากับคาราบาวมากับ NR สนุกมากจริง่
นี สุดยอดสุดยอดสุดยอดไม่เป็นไรนะปีหน้าเอาใหม่ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เรามาสัมภาษณ์กับคนที่
ครับผม
happy กับวันนี้ดีกว่าแต่ผลบอลไม่ต้องถามถึงทุกคนสามารถสังเกตได้จากสีหน้าท่าทางก็รู้นะว่าอารมณ์ดีกันขนาดไหนถามอย่างนี้ดีกว่าครับคุณพี่สองคนการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็
ครับ ครับผม
NR ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับปี 2025 เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าไม่คาดคิดว่าแบบคาราบาวจะจัดงานได้ดีขนาดนี้ครับสำหรับทีมเราที่เป็นทีมที่แบบอาจจะมีคนเชียร์ยังไม่เยอะมากเนี่ยครับแต่ก็ต้อนรับขับสู้ได้อย่างดีอย่างเงี้ยครับก็ประทับใจมากครับ
โอเคครับฝากเชิญชวนคนที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อยครับ
ก็มาดูบอลกับคาราบาวครับเบียร์คาราบาวอร่อยมาก
นี่เฉียบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเห็นสีหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมครับเห็นชุดก็รู้แล้วใช่ไหมฮะว่ามัน
จริงครับ ครับสวัสดีครับ
happy ขนาดไหนผลสกอร์รูปเกมเราไม่คุย
ค่ะ
เราคุยเรื่องบรรยากาศในการมาดูคาราบาว รอบชิงชนะเลิศนี่ลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ค่ะ บรรยากาศวันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยที่มาดูบอลแบบนี้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วรู้สึกว่าเปิดประสบการณ์อีกแบบ แล้วก็สนุกกว่าการที่แบบดูบอลอยู่ในห้องมี
นี่
การมีแบบกองเชียร์เยอะมีแบบว่า enjoy ไปด้วยกันมี energy ในแต่ละแบบว่าการเชียร์ค่ะ
ไม่ต้องนั่งเครียดอยู่บ้านกันสองคนกับแฟนเนาะ
ไม่เลยสนุกมากสนุกแบบว่าทีมเราเชียร์แล้วก็เราดูว่าทีมเขาจะเชียร์เมื่อไหร่
โอเคงั้นเชิญชวนคนที่นั่งดูอยู่ทางบ้านแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อย
อยากให้ทุกคนลองมาดูสักครั้งค่ะ แล้วจะพบว่ามันเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเจอ
นี่
แล้วแบบอาจจะชอบก็ได้เพราะว่ามันเพื่อนเชียร์ที่เยอะมาก แล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบฮึกเหิมสนุกดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กหงอีก2คนแต่ว่าจะไม่ถามเรื่องผลสกอร์เราจะไม่ย้ำซ้ำเติมกันแค่นั้นอย่าถอยใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรีเมียร์ลีกเราได้แน่เอางี้ดีกว่า
ครับ อ่าชัวร์ชัวร์
โอเคถามถึงบรรยากาศในการมาดูนัดชิงคาราบาวครับปี 2025 ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็
ครับ
NR มันสนุกขนาดไหน
โอ้สนุกมากครับมันแล้วก็มันบรรยากาศมันบอลดูบอลจริงๆอะพี่
สนุก
ใช่ครับก็แบบสนุกครับ
แล้วคุณแฟนพี่ล่ะสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุก
วันนี้ใช่สนุกมาก
สารภาพมาซะดีเราแฟนทีมอะไร
<laughs> ลิเวอร์ค่ะพี่มาเชียร์ลิเวอร์สุดใจเลยใช่
โอเค
มันมากคือลุ้นทุกช็อต
ฝากเชิญชวนคนทางบ้านที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อยฮะ
อ่ะก็ถ้าอยากได้บรรยากาศดูบอลจริงๆก็แนะนำมาดูกับ NR ครับ สนุกจริง
ค่ะเชิญชวนค่ะสนุกมากค่ะพี่
นี่เข้าใจกันเนาะ จบหลังเกมก็ประมาณนี้เนาะโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคแฟนบอลทีมอะไรฮะ
ทีมลิเวอร์ครับผม
ครับผมโอเคเราจะไม่ถามเรื่องผลบอลนะไม่อยากจะย้ำซ้ำเติมกันเอางี้ดีกว่าพี่นัทถามถึงบรรยากาศในการมาดูบอลนัดชิงคาราบาวคัพ2025 กับคาราบาวแล้วก็
ถามได้ ครับผม ครับผม
NR บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็วันนี้นะครับก็จริงๆก็คือมาเราผมมาร่วมมีโอกาสมาร่วมกับทาง NR มาดูด้วยกันหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ก็คือยิ่งใหญ่นะครับพูดจริงว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่เข้ามาแล้วตั้งแต่ประตูหน้ามาเลย
ครับ
นะครับจัดงานดีค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็บรรยากาศก็สนุกนะครับคนเชียร์เต็มเลย
โอเค
นะครับแต่อาจจะผิดหวังนิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญชวนคนที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวหน่อยพี่
นะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ หากใครอยู่บ้านนะครับอยากมีเพื่อนในการดูบอลนะครับก็สามารถมาดูกับที่คาราบาวได้นะครับวันไหน NR จัดงานก็สามารถมาร่วมกับทาง NR แล้วก็ทางคาราบาวได้เลยนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับสนุกจริงๆ
เฮ้ อย่าลืมนะมากันนะถามสาวลิเวอร์พูลซะหน่อยจะไม่ถามผลการแข่งขันเลยสักนิดเดียวแต่จะถามว่าบรรยากาศในการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ 2025 เป็นยังไงบ้างน้องสาย
วันนี้คือบรรยากาศแฟนบอลคืออบอุ่นแบบมาก
นี่
ๆ เลยค่ะ แบบว่าแบบวันนี้ทั้งแฟนลิเวอร์พูลเองก็คือมาอย่างอบอุ่นตอนที่แบบเสียงเชียร์เริ่มเปิดด้วยเพลงแบบ
อ่ะฮะ
You
You Never Walk Alone
Never Walk Alone คือแบบโอ้โหฮึกเหิมสุด ๆ เลยแล้วระหว่างเกมก็มีการบรรยายเกมนู่นนั่นนี่คือสนุกตลกโปกฮามากเลย แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงสกอร์
ไม่พูดถึงมันช่างมันช่างมัน
รอยน้ำตาบนหน้าจะเป็นคำตอบ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อยทราย
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่ใครที่สนใจอยากจะมาดูบอลกับคาราบาวนะคะ แน่นอนว่าเชียร์บอลต้องเชียร์บาว เราจะมีเพื่อนที่ทั้งสุขแล้วก็เศร้าไปพร้อม ๆ กันในบรรยากาศที่สนุกแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะทรายขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยครับ อยู่กับแฟนบอลนิวคาสเซิลถามถึงบรรยากาศหน่อยพี่ การมาดูนัดชิงคาราบาวครับกับ NR แล้วก็คาราบาว มันสนุกยังไงวันนี้
โอ้โห ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันสุดยอดมาก ๆ คือเป็นครั้งแรกเลยที่ผมอะได้มาที่รวมพลกันแบบเนี้ยแล้วบังเอิญว่าแฟนนิวคาสเซิลจริง ๆ อย่างที่ผมเป็นอ่ะ
ครับ
มันน้อยมากๆ ผมก็เลยคิดว่าคือมันต้องมีเราบ้างแหละผมว่านะมันต้องมีเราบ้างแหละผมก็ไม่กล้าเฮนะตอนแรกเพราะว่าคือแฟนลิเวอร์พูลเยอะมาก
เพราะเราพวกน้อย
ใช่ผมก็ไม่กล้าเฮแต่สุดท้ายอ่ะเราขึ้นนำเราก็ต้องเฮแหละว่าบรรยากาศอ่ะยอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมของลิเวอร์พูลหรือว่านิวคาสเซิลก็แล้วแต่
พี่
คืออยากให้มาร่วมงานกัน
นี่
อยากให้มาร่วมสนุกกันจริง ๆ มันสนุกมากจริง ๆ บรรยากาศมันดีกว่าที่คิดเอาไว้
นี่
ถ้าปีหน้ามีอีก อยากให้มีอีกขอให้มีอีก
ชัดเจน
ผมจะมาอีก
ชัดเจน
แล้วก็ขอให้ทีมงานแบบทำได้ดีแบบนี้บรรยากาศมันดีมากๆจริง
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เชิญชวนคนที่ดูคลิปนี้อยู่ แต่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR เลยพี่
ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อยากจะมาแต่คิดว่ามาไม่ได้ ผมอยากให้ลองเปิดใจแล้วมา เพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนนิวคาสเซิลส่วนน้อยมากๆ ผมยังรู้สึกว่าบรรยากาศของแฟนลิเวอร์พูลอ่ะก็อิ่มไปด้วยแบบความสุข ผมก็อิ่มด้วยความสุขเหมือนกัน อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่แบบมาไม่ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คือมาเถอะสนุกไม่แพงบัตรถูกทุกอย่างดี ทีมงานดีทุกคนเป็นกันเอง อยากให้ร่วมกันมาครับผม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่ง influ ของเราในวันนี้นะฮะแขกรับเชิญพิเศษน้องเบสนะครับ ไม่ถามถึงผลการแข่งขัน ไม่ถามถึงลูกเกมอะไรทั้งสิ้น พี่จะถามเบสว่าบรรยากาศในการมาดูนัดชิงคาราบาวครับ 2025 กับคาราบาวแล้วก็ NR มันสนุกยังไง
เราเป็นแฟน NR อยู่แล้ว
นี่
ซึ่งทุกครั้งที่แบบจัดการดูบอลให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเราเนี่ย คือมันสนุกสนานอยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเนาะทั้งสองฝั่งอ่ะเขาก็จะแบบมานั่งกันใส่เสื้อบรรยากาศการเชียร์พร้อมทั้งอาหารต่างๆ และที่ขาดไม่ได้คือคาราบาว
เครื่องดื่มเย็นๆเนาะ
เครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มเย็น
โอเคโอเค
สุดยอดมากวันนี้ก็บรรยากาศดีตั้งแต่ตอนเริ่ม แม้ตอนหลังจะแผ่วปลายเล็กน้อย แต่ก็นิดนึงไม่เป็นไรเรารอชูถ้วยพรีเมียร์ลีกไงล่ะ
นี่ <laughs> โอเคโอเค
มั่นใจ
เชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR หน่อย
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหนที่ NR ได้จัดการให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเราเนี่ย
นี่
คุณสามารถซื้อตั๋วกดบัตรมาเลยไม่แพงคือแบบเหมือนแบบซื้ออะไรอ่ะซื้อความสุขอ่ะในแบบค่ำคืนนั้นอ่ะได้แน่นอน
นี่
มาถึงนี่คือแบบปกติไม่เต้นนะ
อ่ะ
มาพอถึงเป็นไง
เต้นดิ
เลยเต้นเลย
เอาเลยเต้นเลยดิโดนยิงน้ำอะไรอ่ะ
ไม่เอาเลยไม่พูด โอเคค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะแมตช์ไหนก็มากันได้นะคะ
ติดตามน้องเบสได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามน้องเบสนะคะ แนะนำอย่าพยายามอย่าขับรถตาม
เฮ้ยคนละติดตามสิ
คนละติดตาม
ผลงานติดตามผลงานสิ
ผลงานนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ทั้ง Twitter Instagram Facebook TikTok ต่างๆ Best Sora Sora นะคะ สะกดว่า BEST SORA SORA ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางของค่ายคือค่ายแคสโซลูนั่นเองฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับเบส
ขอบคุณมากค่ะพี่
ก็ตอนนี้เราอยู่กับแฟนสาลิกาดงจำแรง
พันธุ์แท้เลย
เฮ้ยจริงป่ะพันธุ์แท้เลยเหรอเชียร์ตั้งแต่เกิดเลย
อุ้ยตั้งแต่สมัยเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน
โอ้โห รู้จริงเว้ยตัวนี้ <laughs> ไม่ถามถึงเรื่องรูปเกมไม่ถามถึงผลสกอร์มันชัดเจนถามถึงบรรยากาศดีกว่าบรรยากาศในการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR พี่เบียร์เป็นไงพี่
คือเคยมาดูกับ NR แล้วคือครั้งนั้นอาจจะเป็นที่เล็กหน่อย แต่ก็คือยังสนุกเหมือนเดิมแต่คือพอเป็นสเกลแบบเนี้ยพันคนใช่ปะ
ใช่
แม่งแบบว่ายิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ แต่พอดีไอ้พันคนนั้นอ่ะมันทำเป็นทีมที่ไม่ชนะไงมันเลยแบบคือถ้าเป็นชนะขึ้นมาเนี่ยมันต้องบุบบุบเลย
แค่ประตูตีไข่แตกก็บุบบุบแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนที่อยากหาเพื่อนดูบอล เนี่ย NR จัดอะต้องมาดูคือมันอะ
โอเค ข้อดีของการมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR มันดีกว่าดูอยู่บ้านกับเพื่อนยังไง
คือมันมี2อย่างชนะเนี่ยคือแม่งมันอยู่แล้ว
เฮฮาแน่นอนเพื่อนเยอะ
มุมแพ้ก็จะไม่แพ้คนเดียว
ก็ยังมีคนปลอบใจ
ถูกต้องถ้าคุณดูอยู่ที่บ้านเนี่ยเหงาเลย
เศร้าเลยอ่ะ
เผลอๆนอนไม่หลับด้วย
ใช่
แต่นี้แบบดูเสร็จแพ้เฮ้ยก็มีเพื่อนๆรอบๆแล้ววิเคราะห์หลังเกม มันจะมี feel นี้ถ้ามาที่นี่
ประมาณนี้
ครับ
เชิญชวนหน่อยพี่เบียร์สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาดูบอลกับคาราบาวแล้วก็ NR พี่
ค่าบัตรเท่าไหร่นะ100 เดียว
100 เดียว
มาเถอะคือแม่งสนุกจริงๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกอะสูสีกับเวลาไปดูในสนามจริงๆอะมันเวลาดูมันเพื่อนแบบเฮ้จังหวะเตะออกแบบจังหวะเกือบเข้าแบบลูกเซฟอะไรมันแบบ มันจะมีความแบบอินอะ
มันฮือมันฮา
มันฮาตลอดก็แนะนำเลยว่าถ้าจัดครั้งหน้า NR จัดกับคาราบาวมาดูเถอะ คุ้มแน่นอน100 เดียวเฮียแม่งไม่มีถูกกว่านี้แล้ว
ใช่ใช่ฝากติดตามพี่เบียร์ด้วยปาเต็ดทอ
เอ้ยไม่ใช่
โทษ
บัฟฟาโลแก๊ก
โทษ
บัฟทอ
บัฟทอบัฟทอโทษทีโทษทีเราไม่ได้เรียนแบบเขาใช่ไหม
ไม่ได้เรียนแบบ
พอดีอาจจะพูด
แล้วนี้มาเชียร์ใครนะวันนี้
มาเป็นกลางเลยวันนี้มาเป็นกลางเลย
เหรอกลางโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย
กลางเซนต์เจมส์ปาร์คเลยวันนี้ โอ้บ้าบอขอบคุณครับ